ไม่รู้จะว้าวตรงไหนก่อนกับลำโพงบลูทูธตัวนี้ครับ พี่ๆบอกเลยเสียงแน่นมากๆนะ และพี่ๆไปใช้ได้ทุกที่นะครับ มีสายพกพาให้แล้วไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับ พี่ๆชาร์จโซล่าได้ด้วย นี่มีแผงโซล่าชาร์จให้นะครับ และเสียงแน่นจริง พี่ๆมีร่องวางแท็บเล็ตมือถือให้เราด้วยนะ ไว้ดูหนังฟังเพลงไปด้วยนะครับ เสียบ ยู เอส บี เอส ดี card ได้ด้วยแต่ที่ชอบเขาจริงๆ เสียงแน่นจริง เดี๋ยวพี่ๆลองฟังเองดูครับกับ CL แปดห้าหก ครับ เฮ้ยตอนตอนแรกฟังตอนแรกจับมาไม่คิดว่าเสียงเขาจะแน่นขนาดนี้นะพี่ปกติพวกที่เป็นโซล่ามันจะทำเป็นแนวแบบเชิงวิทยุ อันนี้เสียงแน่นดีเสียงแน่นดี สายสะพายพร้อมนะครับ สายชาร์จไฟบ้านให้ด้วยนะพี่แน่นจริงๆนะแน่นจริงๆอยากแนะนำจริงๆเบสเบิร์ดออกหมดเลยนะครับใช้ได้เลยอะนะลำโพงบลูทูธแบบชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ CL แปดห้าหก ครับมีเหอะพี่ๆเอาไปฟังในไร่ในนาในทุ่งหรือพกพาไปฟังได้ทุกที่เลยครับชาร์จผ่านแสงอาทิตย์เท่านั้นเองนะฝากด้วยครับลำโพงบลูทูธดีๆอีกตัวหนึ่งครับ CL แปดห้าหก ฉันจัดให้ไปใช้กันในราคาไม่แพงที่ HVGROUP ครับ